ท่านสโหน่คะอะมีอะไรเหรอ หนูขอไปห้างกับซาโตมิได้ไหมคะ ได้ได้อย่าลืมซื้อโดนัทให้ฉันด้วย รับทราบค่ะท่าน ปะไปห้างกัน ค่ะพี่ ตอนถึงห้าง น้องซื้อโดนัทให้คุณสโหน่นะ เดี๋ยวฉันซื้ออาหารทะเลเอง ตุ๊กตาตัวนั้นน่ารักจัง อยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นเหรอ เชอะฉันไม่ซื้อให้หรอก เปลืองเงิน กลับบ้านได้แล้วไป ตอนถึงบ้าน วันนี้เธอทำได้ดีมากเลยนะฮิคาริ ค่ะท่านสโหน่แต่ดิฉันขอตัวไปหาคุณคิยะก่อนนะคะ เธอเป็นอะไรเหรอเนมสึก็ตอนเข้าห้างนะสิซาโตมิอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้น พอฉันไม่ให้ซื้อ ก็ทำเป็นงอนและไม่คุยกับฉัน นี่นี่อย่าลืมด้วยนะว่ามีนัดเพื่อนน่ะเต็ง เดี๋ยวไปตอนนี้แหละเต็ง ไปหวานไกลๆนู่นค่ะท่าน เธอก็ไปหวานกับฮาร์ดนู่นสิ
มาช้าจังวะ
ช้าตรงไหน
หนังสือผีนี่น่าสนใจนะเนี่ย ฉันจะซื้อเล่มนี้แหละ
กินไอติมเยอะเดี๋ยวก็อ้วนหรอก
ไม่อ้วนหรอก นายกินสักวันก็ได้นะ
เราเรากินมาม่าทั้งเดือนจะดีกว่า
ถ้าสมมติว่าในบ้านพวกเรามีตุ๊กตาผีล่ะ
ไร้สาระไม่มีหรอก
ซื้อตุ๊กตาให้ซาโตมิดีกว่า ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ ขออนุญาตนะคะ พี่ชื่ออะไรหรอคะ พี่ชื่อมิ้นจ้ะ หนูชื่อสโหน่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เช่นกันจ้ะ ตัดตอนกลับบ้าน ไม่ใช่เหรอไปด้วยกันได้ไหม
ประตูพังแล้วมั้งท่าน
ประตูยังไม่พังหรอก และอีกอย่างใครบอกให้ล็อกประตูเนี่ย
ใครล็อกประตูไม่รู้ แต่ที่รู้ๆถ้าประตูพังขึ้นมาแกชดใช้เลยนะ
นายถึงขั้นใช้แกกับฉันเลยเหรอ อีบาส ซาโตมิ ฉันซื้อตุ๊กตามาให้เธอด้วย เห็นบ่นอยากได้ตุ๊กตานี่ ขอบคุณค่ะท่านสโหน
นายคิดเหมือนฉันไหมฮาร์ด
เราก็คิดเหมือนนายนะโซละ
อย่าบอกนะว่า มันคือตุ๊กตาผีน่ะ
ใครมันวางท่อไว้บนประตูเนี่ย
น่ะนี่มัน
เสียงอะไรเนี่ย
นี่นายช่วยฉันเหรอ ก็ใช่น่ะสิ จะทะเลาะกันเยอะแค่ไหน แต่พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
เมื่อกี้เสียงอะไรกัน อย่าบอกนะว่าทะเลาะกันน่ะ
จะบ้าได้ไง แผลที่เธอเห็นน่ะ อีตุ๊กตาผีต่างหากล่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก โดยเฉพาะยานากิเธอไปนอนพักเถอะ
แต่พวกฉันเห็นจริงๆนะ
ฉันว่าพวกเธอเห็นภาพหลอนมากกว่า ใครมันกล้าทำ โอ ซี ของฉัน อย่าให้รู้นะ